นี้เราจะมาต้มยำไก่เหนียวนะคะ ไก่ไข่ที่เขาไม่ไข่แล้วค่ะ เราต้มให้เขายุ่ยๆก่อนค่ะ ต้มเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่เครื่องค่ะ เครื่องต้มยำเลยค่ะ มีมะขามเปียก มีทุกอย่างค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวใส่ผงปรุงรสเขาก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวลืมใส่มะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ เพิ่มความแซ่บนะคะ สีสันจะได้น่าทานค่ะ วันนี้ไม่มีเห็ดเลยค่ะ หาซื้อไม่ได้เลยค่ะ ชิมรสค่ะ แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปหอมๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้วนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ทานพร้อมกันนะคะ ใส่พริกทอดลงไปค่ะ พริกขั่วหอมๆค่ะ แซ่บๆกันเลยจ้า